รุงเทพเหรอคะ
ย่าเดี๋ยวดูก่อนนะเผื่อย่ารออยู่กรุงเทพนะลูกนะ
ค่ะ
โทรศัพท์หนูอยู่ไหนเนี่ย
โทรศัพท์หนูอยู่บนบ้านค่ะ
อ้าวไม่ได้ไปกับมิตู่เหรอ
ไม่
นึกว่าไปกับมิตู่
เอาไว้ที่บ้านที่ห้องมิตู่เนี่ย
ไม่ใช่ค่ะอยู่กับพ่อ
อ๋ออยู่กับพ่อ
อ๋ออยู่กับพ่อ
อันนั้นก็โทรศัพท์ของหนู
อันนี้
แล้วอันไหนที่ให้ย่าไปปลดล็อกให้น่ะ
มีให้
ก็อยู่กับพ่อนั่นแหละ
อ๋ออันที่อยู่กับพ่อใช่ไหม เนี่ยค่ะมารับละแล้ว เอากระเป๋าลูกไปนั่งหน้ากับย่าไป
นั่งหน้านั่งหน้ากับย่า
นั่งหน้ากับย่าสวัสดีครับคุณปู่
เอ๊ะคุณปู่
คุณปู่อยู่ไหน สวัสดีครับ เอากระเป๋าออกเอาปะ เดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะคะ ขึ้นรถก่อนอ่ะหนูนั่งตักย่า อ่ะหนูกลับเอาเดี๋ยวกลับกล้อง คุยกับแม่ๆนะลูกแม่ๆคิดถึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ๆทุกคน แม่น้ำผึ้งแม่น้ำผึ้งมาแล้ว <laughs> คุณย่าลอยมารับอีหลาแล้ว ใช่ค่ะคุณย่ามารับอีหลาโรงเรียน คุณย่าคิดถึง เดี๋ยวคุณย่าก็จะแอบลอยกลับ วันนี้อีหลามีงาน ไปกับพ่อไหมเนี่ยลูก
ไปค่ะ
ดึกไหมหนูได้ออกดึกไหม
น่าจะประมาณ4 ทุ่มค่ะ
อ๋อ4 ทุ่มประมาณเที่ยงคืนหนูก็กลับมานอนได้เนาะ พรุ่งนี้มาโรงเรียนไหมคะ
พรุ่งนี้ต้องเดินทางค่ะ
โอ้
เดินทางไปกรุงเทพ
พรุ่งนี้น่าจะหยุดเพราะเดินทางไปกรุงเทพ ทีนี้ไปกรุงเทพหลายวันเลย แม่ๆคนไหนที่คิดถึงอีหลาก็ไปรออีหลาอยู่กรุงเทพได้นะคะ หลายวันเลย ใช่ไหม
ค่ะ
สวัสดีพ่อบีบอสนะพ่อบีบอสก็อยู่ในนั้นแหละ พ่อบีบอสเดี๋ยวเจออีหลาที่กรุงเทพแน่นอน <laughs> กับแม่ปุยนุ่นอ่ะ
โอ้เหนื่อยจังเลย
เหนื่อย <laughs> วิ่งเล่น สนุกไหมลูกอยู่โรงเรียน
สนุกค่ะ
รถมา สวัสดีค่ะแม่ๆทุกคน
เขาให้เราไป
แม่ๆทุกคนคะอย่าลืมอุดหนุนกาแฟของย่านะคะ ไปอุดหนุนกาแฟของพ่อแล้วก็มาอุดหนุนกาแฟของย่าด้วย
นะคะ
นะคะ กาแฟของย่ากล้วยฉาบของย่าอร่อยนะ หนูเคยกินยังกล้วยฉาบ
ยังค่ะ
อ่ะ
กินแต่กล้วยฉาบ
ไปแจก กินแต่มัน
มันแล้วก็กล้วยฉาบ
อ๋อกล้วยฉาบอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อายการันตีเองเลยนะคะแม่ๆช่วยอุดหนุนย่าพลอยนะคะเราได้บุญด้วย
กาแฟใน พี่ๆในวงบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ
น่า พี่ในวงก็บอกอร่อยมากเลยค่ะ มีทั้งกาแฟทีอันวันและก็กาแฟดำ
แม่ๆคนไหนสายกาแฟนะคะ
แม่ๆทุกคนสั่งกาแฟของย่าพลอยนะคะ สั่งเยอะๆนะแม่ๆย่าพลอยจะได้สร้างบ้านให้อีหลา อีหลาน้อยจะมีบ้านอยู่ แรงบันดาลใจให้กับโอ้ยอะไรลูกไม่ มาสระแน่นอนค่ะ อันนี้คือสระปลาค่ะ เห็นสระแล้วอยากจะหาปลาทันทีค่ะ หลานสาว
ตอนอยู่บ้านชอบไป
จับปลา
หว่านแหค่ะ
วัน ปู่อยู่ไหนเนี่ยปู่ไทย ปู่ไทยหนูเคยเจอมั่งไหม
เจอค่ะ ปู่ไปแต่นาค่ะ
เป็นแต่นาเนาะ มีแต่ย่าหอยย่าแตงเลย อยู่บ้าน นี่ก็ พ่อไปยังไม่รู้เนี่ย
ย่ามาแต่ไหนคะ
ย่ามาจากไปคำชะโนดมา คำชะโนดแล้วก็มาจากเจ้าหญิงไอคำ แล้วก็ กะเวลามารับหนูนี่แหละรับหนูโรงเรียนเพราะว่ามีตู่ไป เซ็นทรัล อุดรย่านึกว่าไอ้โทรศัพท์อยู่กับมิตู่ว่าจะโทรไปว่ามิตู่ปลดล็อกโทรศัพท์ให้หลานด้วย ที่แท้ อยู่กับพ่อ พ่อให้